มุสลิมใส่เสื้อขยี้ใบได้ไหม <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องดูคำถามแรกที่เขาถามในค่ำคืนนี้ เขาถามว่ามุสลิม ใส่เสื้อขยี้ใบได้ไหม ซึ่งเสื้อขยี้ใบที่เขาถามเนี่ยเขาก็ส่งรูปมาด้วย คือลักษณะโลโก้ของเสื้อเนี่ย เป็นลักษณะรูปของผู้ชายที่ ใส่สรบานอย่างดีแต่งชุดอิสลามเรานี่แหละ แต่ขยี้ใบยังกับใบกระท่อมอะไรประมาณนั้นแหละ ทีนี้พี่น้องก็อยากจะรู้อยากจะทราบว่าความเป็นมุสลิมนี้ ใส่ได้ไหม เสื้อในลักษณะอย่างนั้น พี่น้องครับ <coughs> พี่น้องต้องเข้าใจให้ดีนะครับ เสื้อผ้าทุกชนิด ถ้าไม่เกิดฟิตนะห์ และไม่เหมือนกับเครื่องแต่งกายของศาสนาของศาสนิกอื่น ใส่ได้ทุกอย่างทุกประการ จะแขนสั้นก็ได้ สำหรับผู้ชายนะ แขนยาวก็ดีสำหรับผู้ชายแต่ถ้าผู้หญิงนี่แขนสั้นไม่ได้อยู่แล้วในบ้านไม่เป็นไรนอกบ้านไม่ได้เพราะแขนมันคือเอารัดนั่นต้องเข้าใจตรงนั้นนะ ทีนี้จะเสื้อสีอะไรนั้น ต่างก็ได้ทั้งสิ้นแต่ที่อัฟดอลคือสีขาว ส่วนสีอื่น อุลามะฮุกุมฮารุสมักรุฮตันซี คือสรุปสีอื่นก็ใส่ได้ไม่ได้ฮาราม ทีนี้ในกรณีที่พี่น้องถามเนี่ย เสื้อขยี้ใบ ซึ่งใบที่ว่านี้ไม่ใช่ใบโง่นะ <laughs> ไม่ใช่ใบทุเรียนนะมาเป็นใบกระท่อม ซึ่งลักษณะของเสื้อลักษณะของโลโก้เนี่ย มันส่อแววเหมือนกับการโฆษณาอะไรประมาณนั้น ซึ่งแน่นอนที่สุดโดยในภาพรวมถ้าขยี้ใบนี้มาว่าจะในการจัดต้มนะอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งอะไรก็ตามที่มันมินเมนะครับพี่น้องอย่าไปทำเสื้อแบบนั้นก็อย่าไปใส่นะครับ เสื้ออื่นเยอะแยะไปตะแปะ เสื้อเยอะแยะ อ่า ทีนี้คนที่ไม่รู้เรื่อง เขาอาจจะแยกแยะไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ผ่านการเรียนแต่เราคนที่เรียน อะไรก็ตามที่มินเมจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่จะให้เกิดฟิตนะห์ศาสนาห้ามไม่ให้ใส่นะครับ ขนาดอย่างที่ผมเคยสมมุตินะหลายหลายครั้งแล้ว กรณีกินแตออถามว่าฮาลาลไหมแตออฮาลาลแน่นอน ทีนี้ถ้าเราเอาขวดเบียร์ช้างเนี่ย มาล้างล้างล้างทำความสะอาดอย่างดี ทีนี้เราก็ใส่แตออ อ่ะใส่แตออแล้วมามานั่งกินหน้าบ้านได้ไหมเราทำแบบนั้น แตออนั้นฮาลาลหรือเปล่าแตออก็ฮาลาลอยู่ตรงนั้นแหละ และขวดเบียร์เมื่อกี้มันก็สะอาดแล้วพอเราล้างแล้วล่ะ อ่าเพราะมันมันมุตานายิสมัน มันใส่เหล้าไปข้างในใส่เบียร์ข้างในมันก็นายิส อ่ามันเป็นมุตานายิสตัวเหล้านั้นนายิสตัวขวดนั่นคือมุตานายิสสามารถทำความสะอาดได้ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จ เราเอาแตออมาใส่ มันทำให้เกิดฟิตนะห์ เดี๋ยวใครขับรถผ่านไปผ่านมาคนเดินไปเดินมาก็ก็หันไปเลยเอ๊ะโต๊ะใบนั้นอะไรมากินเบียร์ช้างหน้าบ้าน ทั้งที่เราไม่ได้กินเบียร์ช้างเรากินแต่อ้อนี่ แต่ด้วยการกระทำแบบนั้นทำให้เกิดเข้าใจผิด เช่นเดียวกันเสื้อ อ่าเสื้อขยี้ใบอ่ะพี่น้องก็อย่าไปใส่นะครับอ่ามันมินเม เสื้ออ่าของมินเมอย่างนี้ศาสนาไม่ส่งเสริมนะครับ อ่า เครื่องแต่งกายของเรามีเนี่ยใส่ไปตาตะลุบลังโงชุดโต๊ะก็ใส่ไปตา อ่าอย่างน้อยๆเสื้อหันคู่ก็ยังดี <laughs> อ่า